คำว่าที่เราพูดไม่คิดอ่ะครูก็เคยเป็นนะคะครูก็เป็นเหมือนกันนะคะนะคะ ก็ไม่ใช่บางทีบางวันก็เป็นบางวันก็ไม่ได้เป็นก็มีเจอเหมือนกันทีเนี้ย มันไม่ว่าจะทำคลิปหรือทำงานก็แล้วแต่ มันกลายเป็นทำให้คนคนนึงที่แบบว่าเฮ้ยถามเขาก่อนดีไหม ถามลูกน้องก่อนไหมว่า โต๊ะเนี่ย ใครทำแตก ไม่ใช่แบบจะโยนความผิดให้ลูกน้องเลยอะไรประมาณนี้ หรือบางทีเหมือนแฟนเนาะเขาแฟนมันห่วงใช่ไหมว่าเลิกดึกเราก็ใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเขาอ่ะจริงๆก็อยากขอโทษนั่นแหละว่าขอโทษที่แบบ พูดแรงกับเขาอ่ะทั้งที่เขาเป็นห่วงอะไรว่าเราเลิกดึกอ่ะอะไรประมาณนี้ งานมันเลิก5 ทุ่มใช่ไหมแต่เราก็ต้องดันไปตี 1อะไรเงี้ยลูกค้าเข้าช้าเขาก็รับออเดอร์แล้วเขาก็ไม่รู้ดูเวลาด้วยนะว่าลูกค้าเข้ามากี่ทุ่มแล้วมันถึงเวลาใกล้จะเลิกแล้วเงี้ยเขาก็ไม่ดูเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ คนเราอ่ะ งานทั่วไปอาจจะไม่มีกฎระเบียบเนาะว่าต้องเลิกเท่านี้ต้องหยุดรับลูกค้านะอย่างเช่นในร้านในห้างเงี้ยเขาจะบอกเลยว่าลูกน้องเลยว่า2 ทุ่มกว่าถึง3 ทุ่มห้ามรับลูกค้าละเพราะว่ากว่าจะเคลียร์ร้านเสร็จลูกน้องกว่าจะได้ออกจากร้านอ่ะต้องช้าแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ คือยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเราเคยทำงานบาร์บีคิวพลาซ่านะทุกคน คือเขาเป็นคนที่แบบเขาจะรักลูกน้องมากๆอ่ะ เขาจะกลัวลูกน้องเหนื่อยเขาจะกลัวแบบ เขาไม่อยากคือแบบเวลานี้ก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะคือเขาไม่ได้เอาลูกใจรักลูกค้าเสมอไปเลยนะคะ ตั้งแต่เราทำงานร้านอาหารมาเนี่ยค่ะ ต่อให้วันนี้ลูกน้องทำผิดอ่ะ ลับหลังเขายังเอาใจลูกน้องอยู่เลยค่ะเพราะว่าลูกน้องก็ไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ที่จะมาทำงานให้เขาได้ดีๆอะไรเงี้ย เขาต้องถามเหตุผลด้วยที่ทะเลาะกันกับลูกค้าเนี่ย เพราะอะไรเพราะเหตุผลเพราะอะไรเขาจะถามเราก็จะถามเราก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะโยนความผิด ให้ลูกน้องก่อนอย่างเงี้ยค่ะกูก็แปลกใจเหมือนกันว่ะ กูก็บ่นแหละแล้วกูก็บ่นอ่ะครูนิดก็บ่นว่า ครูก็บ่นแหละว่าเอ้ยเนี่ยโต๊ะหนูไม่ได้ทำผิดอ่ะหนูไม่เป็นคนทำแตกอ่ะแล้วมาว่าหนูทำอ่ะ ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่ยอมรับอ่ะ แล้วก็คืออยากจริงแล้วอ่ะ ไม่อยากให้เขาอ่ะ ไปว่ากับใครอีกหลายคนอ่ะ ต่อให้เขาเกลียดเราเราก็ไม่สนใจหรอก คือให้เขารู้ว่า เขาจ้างเราไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟทำนู่นทำนี่ในร้านแต่เขาให้เราไปทำงานหลายอย่างเราก็ไปทำให้ได้ เพราะเรารับปากที่จะไปทำงานที่นั่นแล้วเขาให้เราไปทำที่ไหนเราก็ไป เพราะเราอยากได้เงิน คือครูเจอแบบนี้ไง เข้าใจไหม นั่นแหละ บางคนอ่ะเป็นเจ้านายคนอ่ะเขาก็จะไม่ได้คิดแบบนั้นนี่เราจ้างมาแล้วคุณเอาคุณไปทำงานตรงไหนอ่ะคุณก็ต้องไปสิอะไรเงี้ย